กล้องอยู่นี่
<laughs> เราต้องมองกล้องไหนคะ
สวัสดีนะครับหน้าข่อยขาวพี่น้อง
สวัสดีก่อนค่ะบอสค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน
จังไดนี่มือนี่ ปาดกินปลาแดกแรงมากวันนี้ปลาแดกปลาร้าแรงมากพร้อมปลาหมึก
<laughs> กินปลาแดกทุกมื้อเลย ทุกวันเลยงงมาก
ของกินดีมีแต่ปลาหมึก
นะฮะวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันวันวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะได้มารู้จักทำความรู้จักกับน้องๆเอ่อ
ครับ
แดนเซอร์ใหม่ของเราแดนเซอร์หญิงนางสิบสองป่ะค่ะ
นางสิบสอง
<laughs> นาง
สิบสองนาง
นางสิบสองของเฮานะคะ อย่างเป็นทางการ
ไฟมันไม่
เพราะเพราะเราจะมัดมือชกแล้ว เดี๋ยวจับเซ็นสัญญาเลยนะคะ รอบนี้นะคะบอสขาอ่านะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศช่วงนี้ก็ก่อนที่จะ
มีใครบ้างนี่
อ่าไปทำความรู้จักกับน้องๆ
ป๊า ด
ก็ให้น้องรับประทานอาหารก่อนนะฮะกิน
ไก่ย่างจากไก่หมุนละมุนลิ้น
อุ้ยมาอีกแล้ว
พี่น้องเขามาแล้วกดแชร์ให้ได้พี่น้องขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้อาจจะเห็นภาพที่แบบว่าแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ลายพฤติกรรมช่วงตีสาม
ไม่กำลังคิดว่า อ๋อ เมื่อคืนจัดกิจกรรมไปแล้วเราจะจัดวันนี้อีกไหม
<laughs>
หรือยังไง
บางคนก็ไม่ยังไม่ได้จัด
อ่า นะฮะ
แม่หน่องก็มานะครับ แม่หน่อง
วันนี้ต้องบอกว่าอาหารอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณแม่หน่องด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ป่านจากไก่หมุนละมุนลินด้วย
อภินันทนาการอาหารทุกมื้อ
ใช่
<laughs> เป็นวานสูเหย่าเพิ่มไม่อีเด้อ
เอาเอาเตะ
ไก่บ่พ่อแล้ว
เปลือกเมดเมดเป็นเหล้าแล้ว
ไก่แต่ไปอันศูนย์อพยพกับเบิร์ดไปแห้งแล้ว
เออ
โตเกียวไม่อพยพอีกสันดอก
อันนี้ให้ก็ศูนย์อพยพ กินไรก็ศูนย์อพยพนะฮะ
ใช่ครับ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
วันนี้ต้องบอกว่านอกจากจะเป็นภาพบรรยากาศวันนี้ก็
ครับ
เหมือนอ่าให้น้องๆได้มาเจอกันครั้งแรกเมื่อวานอาจจะมีการพบปะกันแล้ว
ครับ
เมื่อวานนี้ผ้าน้องเขาหอผ้าน้องเบิงทีพัก
ครับ
หลายๆ คนก็อาจจะตะเตรียมที่หลับที่นอนนะคะ จากจากบ้านเนาะจากบ้านมาอยู่ที่ค่าย บางคนก็มาอยู่ที่ค่าย ส่วนใหญ่
ครับ
มาอยู่ที่ค่ายนะคะ ก็ได้จัดที่หลับที่นอนแล้วเมื่อวานนี้
อ่า
แล้วก็ได้นอนไปแล้วด้วย
นอนไปแล้ว
เมื่อเมื่อคืนมีอย่างเกิดขึ้นบอกค่ะเมื่อคืนตึกตึกนี้มีผีไหมคะ อ่านะคะ <laughs> นน้องบอกว่าเมื่อวานมีคอมเมนต์ว่าอัน
ว่ายังไง
เมื่อวานมีคอมเมนต์ เอฟ ซี เมนต์มาบอกว่า หันอย่างก่อนหันหน้าเข้ากระจกตอนนอนมันไม่ดีนะคะ ระวังระวังอย่างก่อน
ระวังตกใจตัวเองค่ะ
<laughs> เรื่องลี้ลับบอเพิ่นเพิ่นว่าเรื่อง
แล้วเมื่อคืนหลับสนิทไหม
เรื่องลี้ลับ อ่า
อ๋อ
ไม่ต้องบอกว่าห้องห้องนั้นเรา
เขา
adapt จากห้องห้องเอ่อซ้อมเต้นนะคะ
ห้องซ้อมเต้น ซึ่งบางคนก็อาจจะถือผู้เฒ่าผู้แก่ก็ถือ
แต่ แต่แต่แต่ถ้าไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็คือ เวลาเขาสลืมสลือตื่นมามันอาจจะตกใจเป็นเงาเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้แต่คุยกับน้องก่อนก่อนนอนแล้วเนาะว่า
ชนกระจก อืม
ถ้าโอเคหรือไม่โอเค เดี๋ยวจะหาผ้าปิดให้ลองลองนอนนอนเบิงกอนประมาณนี้นะคะ
ครับ อืม
แล้ววันนี้นอนแล้วเต็มอิ่มแล้วเมื่อคืนเต็มอิ่มไหมคะ
เต็มมาก
ที่นอนนุ่มไหมคะ <laughs> ที่นอนสองชั้นสามชั้นนะคะแล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่น้องๆจะได้เนี่ยละมากินข้าวน้ำกันอีกมือนึงอีกคาบนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมพาน้องๆละลายพฤติกรรม
อ่า ครับ
รวมไปถึงทำความรู้จักน้องๆมากขึ้นด้วย
ใครบ้างวันนี้มาครบยังนี่มีคนมาสายนะนี่
เออ เหลือสองคนบ่
ในว่านางสิบสอง
ไปใส่ละล่ะ <laughs> ก็เลยบ่ครบนะฮะ อันนี้ก็คือที่ที่เราคัดมาแล้วคัดแล้วคัดอีกสามรอบก็สิได้ได้ค่ะบอสนี่
อืม
อ่าคัดแดนเซอร์หญิงของเราสามรอบ
ขาดคือขาดทุเรียนขายนี่เนาะ
<laughs>
อันใดบ่สุกก็บ่เอามาได้พี่น้องอันนี้ง้อมเอามาแบบง้อมๆแล้ว
คัด เออ ง้อมละตี
<laughs> ทุเรียนงอม
มีบางคนก็มี
จะได้หอมอร่อยไง
ชายบางคนก็มีประสบการณ์บางคนก็เป็นรุ่นพี่บางคนเป็นรุ่นน้อง
อ่า ครับ
อ่าฮะเดี๋ยวเฮามาเฮามาเบิ่งกันว่า จากภาพ การซ้อมอยู่บนเวที
เออ
performance อยู่บนเวทีจะเป็นยังไงนะคะ
เมื่อคืนนี้ก็ซ้อมไปครั้งแล้วล่ะ
ฮะ
ซ้อมไปครึ่งงานแล้วเมื่อคืนนี้
ออกงานเลยเล่บอมืออื่น
เต้นทาไผ่ทามัน <laughs> บอกเมื่อคืนนี่ที่ว่าซ้อมเพราะว่าเพื่อแบบว่าเร็วๆนี้ได้ออกงานไงเอ่อ
ใช มีไหมคะบอลเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ได้ออกงานแน่นอน
เออ
เพราะว่ากำลังหาชุดอยู่
<laughs>
ชุดบาฮันมี
ไม่ต้องไม่ต้องรอเปิดวงก็เตรียมพร้อมกับเตรียมพบกับแดนเซอร์หญิงของเราได้นะคะ กับงานเร็วๆนี้นั่นเอง แต่หลักๆใหญ่ๆของเราก็คือแดนเซอร์หญิงจะมาเสริมทัพในวันเปิดฤดูกาลในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะก็ฝากผลงานของ คอนเสิร์ตโตเกียวของเราไว้ด้วยในปีที่สองนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มดำเนินการซ้อมกันแล้วแต่ตอนนี้เขา เขาตอนรับสมาชิกใหม่เขาก่อนนะฮะสมาชิกใหม่สุดนะฮะ จะมีใหม่กว่านี้อีกไหมคะ <laughs> มีนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแดนเซอร์ชายด้วยที่จะรับเข้ามาเสริมทัพเพิ่มมาอีกเออ นะคะ ก็ต้องรอรอ
ตอนนี้ก็คือเราประกาศรับสมัครแดนเซอร์ชายอยู่
รอ ค่ะ
พี่น้องทางบ้านที่รับชมหลายพันอยู่ตอนนี้อยากสมัครเข้ามาก็สมัครได้
เชิญเลยเพศชาย
แต่ว่า อายุไม่เกินอะไรว่ามาซิ
ยี่สิบปีขึ้นไป
ยี่สิบปีขึ้นไปไม่จำกัดอายุเนาะแต่ว่าเถ่าคือยังอันพญายนายพ้นมรกตกับเบาเด้อ
นะคะ ได้ <laughs> ฮะ
พญายนายพ้นมรกตอัน
เอาผิวผิว
แค่แม่นไหม
ผิวดีนะผิว
ผิวเขียวหรอ
<laughs>
วันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศในการกินอาหารว่าจะเป็นส้มตำไก่ย่างเจียวปลาร้าของแม่นอง
ค่ะ
ปาร์ตคุยยังแซ่บไหม
แซ่บแฮงค่ะ
เมื่อคืนเธอคอมเมนต์บหลับบนอนมันบอก
แม่น
คือบหลับบนอน
เป็นคือบอสค่ะ
อ๋อ
เป็นยัง
เป็นอันเดียวกัน
เป็น เป็นนี่อย่างล่ะ
เป็นอย่างนี่อันนี้
คือคัก
เมื่อคืนนี้จำชื่อได้แล้วได้หกคนแล้ว
เออเออ
เออ
มีใครบ้างคะเมื่อคืน
หลับตานะคะเขาจะหาว่าเราอ่านชื่อ
เออเออ
เมื่อคืนนี้จำได้เฟื่องฟ้า ลูกว่า
เออ
เมย่า
เออ
น้ำ เดือนฉาย ขาดผู้ใดอีกผู้หนึ่ง
เออนั่น
สายลม
อ่ะทุกคนทุกคนปิดชื่อไว้ค่ะทุกคนปิดชื่อไว้ค่ะ อ่า สายลมคือคนไหนคะ โอ๊ย ถามบอสมาไปถามเธอ
แล้วเขาเสียปิดชื่อให้อย่าง
เออ ทุกคนปิดฉันจะถามบอสจะไม่ได้ถามเธอ
แล้วเขาจะให้ปิดชื่อทำไม
อีสายลมเอาแล้ว
อ่ะ
อ่ะเอาใหม่หกคนเมื่อคืนใช่ไหมคะ
ได้
หกคนเมื่อคืนใช่ไหมคะ
มาจ้า
น้ำคือคนไหนคะ
คนนี้
ถูกไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะ คำถามต่อไปนะคะเฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้าคือคนไหนคะ
คนนี้
ถูกไหมคะ อ่า
ไกลแล้ว
ลูกว่าค่ะ ลูกว่าคือคนไหนคะ ลูกว่าค่ะ
เมื่อคืนไม่ได้แต่งหน้าก็เลย
<laughs> บอกแล้วมันคนละคน
อ๋อ นัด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 คนนั้น
ลูกว่าอ่าถูกต้องค่ะ เดี๋ยวไปอีกละสู เดือนฉายค่ะ เดือนฉายเออ คนสุดท้ายที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อคือใครคะ <laughs>
ไม่มีหกคนที่ไม่ได้พูดเมื่อกี้พูดมาหกคน
อ่า
เหลือ
อีกคนอีกคนนึง
หญิงหญิงพี่หญิงเมื่อคืนนี้
เมย่าคือคนไหนคะ
เมย่าคือคนเต้นเมื่อคืนนี้คือคนนี้
คนไหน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 เอาคนไหนเอา
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้
คนไหน
คนนี้
เออ
อันนี้คือพี่หญิง
อ่า
อันนี้คือ ปุย
อ่านสื่อ
จำได้นะคนนี้เพราะว่าคอมเมนต์เขาเยอะเขาหน้าสวย
อ่า เออ สิทธิ์สิทธิ์ครูบิวสิทธิ์ครูบิวอ่าใช
สิทธิ์ครูบิวเหรอป๊าดไม่น่าล่ะ
่
เมื่อคืนนี้แอบฟังเขาบอกว่านาฏทรงนาฏศิลป์เขาก็ผ่านมาหมดทุกคนแล้วนะ
อ่า
ฝีไม้ลายมือเขาบอก
บางบางมีมีคนจบบัลเล่ด้วยใช่ไหมคะเรียนบัลเล่มานี่ลูกลูกว่าเรียนบัลเล่มา
เขาสามารถเต้นบัลเล่ต์บนกลางพาข้าวได้
อ่ะอ่ะอ่ะลองดูเลยค่ะอ่ะโชว์เลย ว่าได้
<laughs>
มีนาฏศิลป์อะไรนะของเราอีสานหรือไทยปุย
เรียนอีสานนาฏศิลป์อีสานมข
อ่านาฏศิลป์มข นะฮะ
ก็คือฟ้อนได้เลย
มีมี มีมีใครนาฏศิลป์อีกไหมนะนี่ไงน้ำ น้ำนาฏศิลป์ไทย อันนั้นอย่างก่อนเฟื่องฟ้านาฏศิลป์ไทยเหมือนกันเดี๋ยวน้ำจะรับปริญญาเร็วๆนี้ถูกไหมคะเพิ่งจบมาอ่า นะคะ หลายคนก็มีประสบการณ์พุ่นกิ่งกี้ กิ่งกี้แต่เขาจะ กิ่งกี้แดนก็มาเป็นกิ่งกี้โตเกียวมิวสิกแล้วนะคะ
ครับ <laughs>
แต่รับงานนอกได้นะคะติดต่อกิ่งกี้แต่เราจะเอาเด็กโตเกียวไปออกงาน
แต่ช่วงนี้ก็ตะบงหงแซ่บๆก็ต้องมาจากน้ำปลาร้าสิริพรใช่ไหมคุณมาเดี่ยว
เออ
ยังไงปลาร้าหอมๆต้องยังไงนี่
ปลาร้าหอมๆมากวันนี้นะคะต้องบอกว่า
อ่า
ปลาร้าดีปลาร้านัวกินเป้าๆกับแซบจ้ำคนนี้ซื้อกันแซบ
ตอนนี้ตากล้องเตะสายไฟเตียงแล้วนะครับ
เออว่าอยู่นะคะ
ทุรักทุเลไลฟ์สตูดิโอ
กินน้ำปลาร้านะคะนี่นะคะปลาร้าสิริพร
สิริพรรสแซบ
รสแซ่บนะคะ
ปลาแดกชั้นดีปลาร้าชั้นดีตัวนี้ผลิตจากปลาทะเลชั้นดีวัตถุดิบจากปลาทะเลชั้นดี
ก็คือกว่ากว่าจะอร่อยแบบนี้ต้องคัดแล้วคัดอีกคัดป่าที่มีคุณภาพมาทำปลาร้า
ใช่ ใช่ แมนแล้วกันคือยังแบบว่าก่อนซ้อมเต้นก่อนกิจกรรมเราก็ต้องทาครีมกันแดด
นะคะ อู
เออเพราะว่าครีมกันแดดเราป้องกัน
้ นะฮะ
ยู วี จากแสงไร้สดจากแดดข้างนอก
ต้องบอกว่าแสงไฟก็มีผลเวลาเข้าขึ้นเวทีแสงไฟหนักๆแสงสปอตไลท์จำเป็นมากๆ
ใช่ แมน ใช่ครับ
กับกันแดดของแบรนด์โซนั่นเองนะคะ
ไม่งั้นหน้าคุณจะหมองคล้ำแน่นอนอืม
ถูกต้องเหมือนลาหู
อมจันทร์
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่ะ ตอนนี้ครบแล้วดูสิครบแล้วแบบว่ามีไล่ไปเลยเนาะมีลูกว่ามีแบมแบมีบอมแบมเดือนฉาย
tie-in เวอร์อ่า ค่ะ ค่ะ
น้ำสายลมเฟื่องฟ้ากิ่งกี้ ปิงปอง กิ่งไม้ ปุยนุ่น พี่หญิง เมย่า
อ่าแต่เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับเขามากขึ้น
เอ อ มากขึ้น
บางคนอาจจะอาจจะเห็นตอนมาสมัครแล้วแต่จำหน้าไม่ได้เพราะวันนั้นแต่งหน้าเต็มมา
แล้ววันนี้ล่ะเดือนฉายแต่งหน้ายัง
นะฮะ แต่งแล้ว
แต่งแล้วโอเค
เออ <laughs> เดี๋ยวจะมาทำความรู้จักกับน้องๆมากขึ้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ให้น้องๆกินข้าวกินน้ำ
ครับ เออผู้ว่าก็ว่าไปอืม
เซฟพลังก่อนนะฮะอ่าเพราะว่าเดี๋ยว เข้าสู่เดือนสิงหาก็จะซ้อมหนักแล้วก็จะไม่ได้กินข้าวแล้วเราจะห้ามกินข้าวนะคะใน
ครับ กินอะไรแทน
<laughs> เบาเลนเบาเลน
ปลาหมึกเป็นไงบ้างอร่อยไหมครับเวลาเคี้ยวอาจจะแบบฟันอาจจะโยกโยกนิดนึงนะ
ฮะ
ปลาหมึกแม่เนาะ <laughs>
คุยกับแม่น้องหน่อยบอสแม่น้องเอาอะไรมาให้บ้าง
อ่ะแม่มาแม่ยังไงนี่วันนี้อะไร support อะไรบ้างแม่ ให้แม่แล้วเปล่าแน่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี มือนี้แม่น้อง ปกติแล้วมีลูกชาย
สองนิ้วไปสองนิ้วก่อน สองนิ้วก่อน
สองนิ้วสองนิ้ว
มีลูกชายใหญ่กับลูกชายเล็ก แต่วันนี้แม่น้องมีลูกสาวสิบสองคนเลยค่ะ
ไว้เดี๋ยวถ้า เออ
พี่น้องเอ้ยต่อไปนี่สิบ่ได้หาปลาแดกมาไว้ถ้าเป็นไห้ไห้บ่ ลูกสาวหลายเป็นวะ
ไม่เมื่อบอสขาเมื่อกี้แม่หน่องว่า หรือเขาสิเอาไปอย่างเกาะบ้านสวนพะนะ
ยินดีเลย
เออ
ก็วันไหนแบบว่ารู้สึกว่าข้าวสารหมด วันไหนข้าวสารหมดก็จะ ไปทั้งชุดนี้เลย
ยินดีต้อนรับจ้าป้าดแม่น้องคือ
อืม
มีลูกสาวสิบสองคนเลยจ้า
เมื่อนี้แม่ เมื่อนี้แม่เอาอย่างมาตอนเนี่ย
มื้อนี้แม่น้องกับมีแจวบอง แล้วก็มีอ่าปลาหมึกแล้วมีปลาทูใหญ่ทอดแล้ว
ครับ อ่า
แล้วก็มีพี่ข้าวตังนะคะข้าวตัง
ของหวานก็มี
แล้วก็มี ขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็มีหมูฝอยจ้าลืม
อ่า
หมูฝอยลูก
เอาเดี๋ยวให้คุยกับพี่ป่านด้วยวันนี้ที่เอาไก่หมุนละมุนลิ้นมา
สวัสดี สวัสดีค่ะ พี่ป่านนะคะ วันนี้ support บอสบิ๊กแล้วก็โตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมค่ะ ไก่หมุนละมุนลิ้นตลอด เอฟ อะไรนะ forever <laughs> forever ตลอดไปค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
คุณไปช่วยผู้ประสบภัยมาใช่ไหมครับไก่ตัวนี้ยังเหลือขายไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ถึงไม่เหลือก็ต้องเอามาให้
ใช่
ค่ะ ก็ต้องมา support ตลอด
จริงๆแล้วแดนเซอร์ถ้าเกิดขาดไปอีกสักคนหนึ่งพี่พี่ป่านแบบไปเต้นแทนได้ไหมแบบ
อ๋อได้ นี่วันนี้พี่พี่ว่าจะมาสมัคร
จริงดิอ่ะงั้นเราดูลีลาเลยไหมนี่
ใช่ แต่ว่า เว้ยเดี๋ยวมีมีมีเสียงหนึ่งบอกว่าน้องเบ้นบอกว่าพี่อายุเยอะเกิน
ว่า จริงดิ
ใช่
ห้าสิบเองนะ
เอ้าไม่ใช่
เอา เอากูไม่ได้กินใกล้แล้วบัดนี้
<laughs> ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ support ตลอด
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไก่หมุนละมุนลิ้นนะครับ ทุกสาขาด้วยนะครับอุ้ยแปดร้อยสาขามาก
เอามีสาขาไหนบ้างฝากหน่อย
สาขาไหนบ้างพี่ป่าน เอาเอาขึ้น
เอามันจริง ๆ มันร้อยสาขา แต่ว่าเอาสาขาหลักๆที่ที่อยู่ขอนแก่นแล้วกันนะคะ
ครับ
ก็จะมีสาขามาริวันค่ะ แถวเลยทางเข้าสนามบินมา แล้วก็สาขามิตรภาพ
ครับ
อ่าสี่แยกต้นตาลค่ะ
แต่เห็นเหมือนมีแฟรนไชส์ที่ไปขายตามแบบ
มีค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ออสเป็น
มีมีใช่ค่ะ ก็ร้อยร้อยกว่าสาขา ถ้าเกิดว่า
โอ้
บอกว่ามาจากบอสบิ๊กเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวให้ส่วนลดดีไหม
ได้ส
เออ
ิ
บอกว่ามาจากโตเกียวมิวสิกนี่คือ support เลยค่ะ <laughs> ถ้าแต่ว่าถ้าไปถ้าไปสองสาขาใหญ่นี่คือไม่ต้องไม่ต้องถามหาส่วนลดค่ะ ไปได้เลยค่ะสำหรับบอสบิ๊กแล้วก็โตเกียวมิวสิกสาขาหลักนะคะ สาขาใหญ่ต้นตาลแล้วก็ถนนมะลิวันค่ะ ไปได้ตลอดค่ะ
ไปปุ๊บ ปิดนี้ปั๊บนะครับ แกงนี้ไปเยอะมาก
แต่แต่ว่าถ้าจะไปวันไหนบอกก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจจะปิดร้านก่อนนะคะ
<laughs> ครับผมแม่หน่องมีอย่างอีบอ
แม่น้องไม่มีอะไรมากก็คือมือนี้กับมีความรู้สึกว่าดีใจแทนลูกไส้หลานเนาะพี่น้อง
อ่า
คือความเติบโตความเติบโตของอ่าโตเกียวมิวสิกนี่คือแบบพุ่งกระโดดเลย เห็นความเจริญเติบโตของลูกไส้ของทีมงานทุกคนแม่น้องก็ดีใจน้ำค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ลูกๆโตเกียวทุกคนตลอดไปจ้า
เลิ ศ
<laughs> มีสาวด้วย
มีซาวมีซาวโอเคครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็กินข้าวกันไปก่อนเนาะในระหว่างนี้ ดูแบบบรรยากาศการเคี้ยวกันกลืนอาหารไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ อ่า
ทานครับ อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นมือที่สองนะฮะตั้งแต่มาอยู่โตเกียวมิวสิกเนาะเมื่อวานนี่พาไปกินข้าว